สาธุสาธุหลวงปู่เอ้ยคนเจ้าสมบัติรหัสเหรียญนี่
หลวงปู่
มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ในเหรียญถ้า
ข้างในเลย
เหรียญนี้มีตัวเลขอะไรก็ขอให้หลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน เปิด
ผู้ชมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาที่ ศาลากสิณไฟหลวงปู่หรือกระท่อมกสิณไฟหรือกระท่อมหลวงปู่สวงนะกระท่อมละสังขารนะครับ วันนี้เราเดินทางมาหาพิทัศน์ ทราบข่าวว่าพิทัศน์จะเปิดรหัสลับหรือรหัส ขุนแผนหลวงปู่สวง รหัสขุนแผนหลวงปู่สวงนะครับ ขุนแผนหลวงปู่สวงเป็นที่มาที่ไปที่สร้างศาลากสิณไฟจนเสร็จแล้วนะทุกคน แต่ว่าเนื่องจากว่าพิทัศน์บอกว่ายัง อยากมีเหรียญหลวงปู่สวงเหรียญขุนแผนหลวงปู่สวงที่สร้างกสิณไฟจนสำเร็จแล้ว แต่ว่าอยากจะให้ เอฟ ซี บูชานะครับบูชาไปเพื่อจะได้ปัจจัยมาซื้อธูปและก็ซื้อเทียนวันนี้เอส เข้าไปที่กระท่อมหลวงปู่ก็ธูปไม่ค่อยมีสวัสดีครับพี่ทัศน์สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
โอ้วันนี้นะครับเข้าไปอยู่ในนั่นเลย
ออกยังไงได้เนี่ย
ไม่ต้องออกแล้วที่นั่นนะก่อน จนเสร็จรายการก่อน เห็นว่า ศาลากสิณไฟหลวงปู่ก็เสร็จแล้ว
ครับ เสร็จแล้ว หลังคา
ราคาเสร็จแล้วหมดแล้วก็ <coughs> ก็คือได้บารมีจากขุนแผน
ครับ ก็ได้บารมีจากขุนแผนจากมวลสารแล้วก็ได้จาก เอฟ ซี มาร่วมด้วยสมทบ
ครับ
ช่วยกัน
ครับพี่ทัศน์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งซิว่า ขุนแผนหลวงปู่สวงนี่ก็ทำถนนด้วยเนาะทั้งถนนก็เสร็จ
ครับ ถนน
ก็เสร็จอ่ะ โดนแล้วอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ ออกมาไหมพี่ทัศน์
สว่างไหมพี่มองเห็นไหม
เห็นอยู่เห็นชัดอยู่ คือเล่าให้ฟังมวลสารที่เราทำกับสินไฟก็คือตรงนี้หรือเปล่าครับที่ได้เด่นๆหลัก
ตอน ตอนแรกยังไม่มี หลังคาเนาะก็จะมีเฉพาะลวดรอบข้าง
ครับ
แล้วก็กองไฟก็อยู่ที่เดิม
ครับ
ทีนี้ ก็คุยกันว่าจะทำเหรียญขุนแผน กสิณไฟของหลวงปู่ว่าจะสร้างถนนสร้างหลังคา สร้างอะไรต่างๆก็เอาปัจจัยนั้นมารวมกันกับ เอฟ ซี ที่ช่วยมาที่มีโชคมีลาภ
ครับ
แล้วก็ ผมก็มาหามวลสารตรงนี้ ในกองไฟแบบนี้ถ้าเราจุด เราจุดก็จะเป็น ขี้เถ้า
ขี้เถ้า
แต่วันนั้นผมมาขอหลวงปู่ บอกหลวงปู่ผมก็เอาจีวรมาด้วยเนาะแล้วก็ใส่นิดนึง ขอหลวงปู่เขาทำกสิณไฟเอามวลสารนี้ไปสร้างกสิณไฟทำ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าถนนหนทางไม่ว่าหลังคาไม่ว่าธูปเทียนฟืนไฟหลวงปู่
เสียงดังเลย
พอดีผม ดึงมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วผมก็เอาเสียมไปขุดมันจะมีก้อนใหญ่ขนาดนี้เลย
โอ้ก้อนใหญ่ที่เห็นในรูปตอนนั้นมีรูป
ครับ ก้อนใหญ่ก็ให้ คนสร้างเอาไปทำเป็นมวลสารสร้าง ขุนแผนรุ่นแรกของกระท่อมละสังขาร อันนี้ก็ จำหน่ายทำถนนจำหน่ายทำอันนี้บางส่วนก็ยังเหลืออยู่บางส่วน
ครับ
ก็จะมอบให้พี่ขุมทรัพย์พญานาคดูแล แล้วก็ จะเอาปัจจุปัจจัยส่วนนั้น มาซื้อ ฟืนก่อไฟให้ปู่แล้วก็ซื้อธูปซื้อเทียน
ฟืนก่อไฟหลวงปู่
ซื้อ ต่างๆนานาที่เฝ้าดูแลเพราะช่วงนี้
ขาด ครับ
ก็ไม่ค่อยมี ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่มาตั้งแต่ เอ่อ สง คือยิงกันเนาะทางชายแดนไม่ไม่สงบ
ตั้งแต่ ครับตั้งแต่ชายแดนมีการ
ครับยังสงบก็
ไม่สงบ
ไม่ค่อยมีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้หลวงปู่ไม่มีใครมา ทำบุญกับหลวงปู่ก็เลยขาด
ธูปเทียน
ธูปเทียน
คนมาเยอะแต่ว่าธูปเทียนไม่พอ
ครับ ครับ
เทียนไม่พอโอ้ธูปไม่พอ
ธูปไม่พอและอีกอย่างหนึ่งคือฟืนไฟถึงแม้ว่าใครมาไม่มาแต่เราก็ต้องจุดไว้ตลอดก็คือขาด ฟืนไฟ คือฟืนไฟถ้าเราไม่มีปัจจัยก็ไม่มีฟืนไฟผมไปหาก็ได้แถวแถวนี้ผมก็ตัด อันนี้บ้างก็พี่ส่องดูให้ เอฟ ซี ได้ดูผมก็ตัดกิ่งต้นนี้ ที่ไม่มีฟืนผมก็ตัดต้นนี้มา
ครับ แถวนี้มาช่วยบรรเทาก่อน
ครับบางส่วน ครับบรรเทา
อืม ก็น่าเห็นใจเนาะ เอฟ ซี ทุกคน ก็ คือเหรียญยังอยู่ก็แสดงว่าต้องให้ เอฟ ซี ช่วยครั้งหนึ่งใครอยากได้เหรียญ
ครับ
คือพิเศษตรงที่ว่ามีจีวรหลวงปู่สวงด้วยนะครับพี่ทัศน์
ครับอันนี้ก็จะมีจีวร
เศษจีวรให้นิดนึง
เศษจีวรใส่ครับเหรียญนิดหนึ่งก็จะเป็นเศษที่หลวงปู่เคยใช้ ก็เอาไปแปะกับเหรียญนิดหนึ่งแล้ววันนี้ก็จะมาเปิดรหัสเหรียญ
เออใช่ครับ
รุ่นขุนแผนรุ่นแรกที่กระท่อม
โอ้สาธุ
เปิดรหัสเหรียญนี้ให้ดูว่า เหรียญรุ่นนี้ก็จะแกะกล่องเลย แกะกล่องแล้วก็จะเปิดรหัส มีโชคลาภหรือไม่มีโชคลาภก็ขอให้ท่าน ช่วยเนาะ
ครับ
พูดง่ายๆคือให้ช่วยซื้อ ฟืนก่อไฟให้ปู่
ถ้าใครได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็
ครับ
ช่วยได้ไม่เป็นไรครับ
ก็ช่วยได้ไม่เป็นไรหรือใครจะบูชา ไม่บูชาก็ช่วยเป็นปัจจัยมาได้ก็ติดต่อพี่ขุมทรัพย์พญานาคได้เลย
ครับผม
ครับ
ก็จะมาช่วยพี่ทัศน์นะครับตรงนี้
อันนี้ก็ขอ
เปิดตัวหน้าหลวงปู่เลยก็ได้อะ
เปิดต่อหน้าหลวงปู่
ตัวหน้ากองไฟ
อันนี้ขุนแผนกล่องก็จะยังไม่แกะเลยก็จะมี
ยังไม่แกะเลย ยางหุ้มอยู่
ครอบ ไว้แบบนี้อันนี้ก็ขอหลวงปู่ขอเปิดเป็นรหัส ซื้อฟืนก่อไฟให้ปู่ซื้อธูปซื้อเทียน คือจะว่าคนมาไม่มาก็ ก็มีคนมาแต่ เหตุการณ์แบบนี้หรือเศรษฐกิจแบบนี้ก็อย่างว่าเนาะเราก็ว่าเขาไม่ได้ เขามาไหว้ปุ๊บไหว้เสร็จเขาก็กลับ
ครับ
เขาก็ไม่ได้คิดว่าเออธูปเทียนมาจากไหน เราจะเอามายังไงเขาไม่ได้คิดในส่วนนั้น แต่ถ้าเขาคิดเออบาทสองบาทสิบยี่สิบก็หยอดตู้หรือใส่ตามตรงนั้นก็จะได้เอาไปต่อแต่อันนี้คือ พูดต่อหน้าหลวงปู่เลย ขึ้นลงขึ้นลงก็ปกติ
น้อยมากไม่ค่อยมี
ครับไม่ค่อยมีปัจตุปัจจัย ก็พูดตามความจริงเนาะพี่คือเราจะโกหกหลวงปู่ก็ไม่ได้
ในในช่วงนี้คนที่จะถูกสิบสองล้านก็ไม่ค่อยยังไม่ไม่ไม่มีช่วงนี้
กับบาง ครับ บางคนก็พูดต่อนะหลวงปู่พี่บางคนถูกแล้วก็บอกถูกแล้วจะมาก็ไม่มาก็ บางคนก็ถูกกับหลวงปู่ แต่ก็บอกว่าถูกทางโน้นทางโน้นกลัวคือเราจะทำบุญไม่ต้องไปกลัวใครถ้าเราอยากทำบุญ
ครับผม
ทำกับหลวงปู่หลวงปู่เห็นเราเห็น แต่ผมไม่ไม่ได้มาดูว่าเออพี่ทำบุญเท่าไหร่ หยอดตู้เท่าไหร่ผมไม่ได้มาถามคือเราทำกับหลวงปู่ คนทำสบายใจ หลวงปู่เห็นเราทำยังไงก็จะได้อย่างนั้นโอ้พี่ทำไมเสียง
เสียงดังไฟดังเลยครับ
เอาไม่พูดเยอะดีกว่าขอเปิดรหัสสาธุสาธุหลวงปู่เออคนเจ้าสมบัติรหัสเหรียญนี่
ครับเปิดเปิดหลวงปู่
มันจะมี บาร์โค้ดอยู่ในเหรียญถ้า
ข้างในเลย
เหรียญนี้มีตัวเลขอะไรก็ขอให้หลวงปู่เปิดโชคเปิดลาภเปิดหน้าที่การงาน เปิด เงินเอ้ย พูดไม่ถูกพี่คือเปิด โชคเปิดลาภเปิดการงานการเงิน
ครับ
ขอให้คล่องตัว ขอให้ เอฟ ซี ได้ดูตัวเลขที่เปิดนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ อันนี้แกะกล่องใหม่เลย
แกะเลย
อันนี้จะเป็นฉีก
แกะเห็นครับ
แกะกล่องใหม่หรือใครจะบูชาเหรียญรุ่นนี้ก็ติดต่อพี่ขุมทรัพย์ได้เลย
เรียนแกะเรียนรหัสหลวงปู่เปิด
รหัสหลวงปู่
กสิณไฟเลยนะครับ
ถุงนี้ผมจะไม่ เหรียญก็จะมี
สวย
ชุดนี้ปิดไว้คือไม่ให้ลอก ก็เปิดปุ๊บแกะกล่องปุ๊บเราก็เปิดอีกทีหนึ่ง
สีสวยมากเลยครับ สีอาจจะไม่เหมือนกันเนาะบางทีอาจจะสีเขียวสีฟ้าหรือเปล่าเนาะที่ที่เราทำมา
ครับ
ที่เหลือบางส่วนนะครับอ่ะ เดี๋ยวเอจะถ่ายหน้าจอนะครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นครับ อาจารย์เปิดเปิดดูเลยครับ
อันนี้ก็จะเปิดดูรหัสที่หลวงปู่
มองเห็นหรือเปล่าเนาะ
โอ้พี่ผมอยู่ข้างในไม่ได้แล้ว
อ่าตอนนี้หลวงปู่
หลวงปู่ไล่แล้ว
ไล่แล้วไฟไหม้แล้วตอนนี้ไฟเริ่มมาแล้วทุกคน
เพราะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผมไปยืนอยู่ไม่ได้
ย้ำว่าแค่ เขาเรียกว่าอะไรนะพิทักษ์ที่กลมๆหลวงปู่นะ ก็ยังศักดิ์สิทธิ์
มวลสารก็คือเป็นกสิณไฟครับ
เขาเรียกอะไรกสิณไฟ
ครับ
ลูกลูกอมลูกใช่ไหม
ลูกอมกสิณไฟ
ลูกอมกสิณไฟอันนั้นขนาดอะไรนั้นยังศักดิ์สิทธิ์เลยอันนี้มันเป็นขุนแผนหลวงปู่สวงด้วยความศักดิ์สิทธิ์
ถ้าพูดจริงๆเหรียญรุ่นนี้ไม่แพงเท่ากสิณไฟ
แม่บอก
แต่มวลสารรุ่นนี้ก็จะเป็นกสิณไฟ
แต่เยอะกว่าด้วย
ครับ
มวลสารร้อยแปดด้วยแล้วก็
ลูกอมกสิณไฟชุดหนึ่ง เป็นพันพี่
เป็นพันเล็กๆนะ
ครับ แต่อันนี้ก็บูชาเท่าไหร่พี่
โอ้โห ก็
ก็ประมาณ
ประมาณสี่กว่าๆนี่แหละ
สี่เก้าเก้า
ก็ไม่เยอะนะครับบูชาก็
ครับสี่เก้าเก้าก็ตีเป็นห้าร้อยนั่นแหละ
อ่ะก็ไม่เยอะนะครับก็ใครมีครองไว้นี่ครับอนาคตเป็นรุ่นเล็กของกระท่อม
โอ้ยมองไม่เห็นเลยเลข
อ่ะพี่ทัศน์ลองส่องดูเดี๋ยวผมจะใส่ข้างหลังดูครับ
ตรงนี้ครับ
มันมองไม่เห็นแล้วตอนนี้เดี๋ยวเอฟขยายดู โอ้ไม่ เอฟ ซี เห็นไหมครับไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวถ่ายดูกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนในสมุดให้อีกทีหนึ่งเนาะ ชัดดูด้านหลังนะครับขอดูด้านหลังเปิดเปิดได้ เปิดดู
ด้านหลังก็จะมีว่าวหลวงปู่
เป็นรูปที่มีรูปว่าวด้วย
ครับ
เทียบด้านหลังเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ด้านหลังทุกคนด้านหลังหลวงปู่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ขอด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวจะ ถ่ายหน้า ก็อันนี้ต้องไปอัดกรอบให้สวยๆแล้วก็ใส่คอนะครับสวยมาก ทุกคนสวยจริงๆนะครับ เนี่ยทุกคนนะครับ ขุนแผนหลวงปู่สวง สวย
ข้างหลัง
ข้างหลังนิดนึงครับผม โอ้ไฟไหม้เลยไฟลุกไหม้ดีเลยโอ้
ติดเลยโอ
โอ้ติดอย่างสวยเลยครับสาธุแสดงวันดังแน่นอนครับหลวงปู่ให้แล้ว
้
สาธุสาธุในส่วนตัวเลขเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมต้องไปขยายดูนะครับ แต่แอดได้ทายแล้วนะครับตัวเลขตัวไหนเนาะเดี๋ยวทายดูครับพี่ทัดว่าห้าแปดสามทุกคน เลขรหัสห้าแปดสามนะครับ
ห้าแปดสามครับโอเค
ห้าแปดสามเนาะ
ครับห้าแปดสาม
กดห้าแปดสามอ่ะเดี๋ยวพี่ทัดเขียนใส่กระดาษดีกว่า เอฟ ซี มองยากมากเลย มองจนตาลายหมดแล้ว
เออ เอฟ ซี
ห้าแปดสามแต่ว่า
รหัสเหรียญรุ่นนี้ถ้าใครต้องการบูชาก็ติดต่อพี่ขุมทรัพย์ได้เลย
รุ่นนี้พิเศษหน่อยนะครับ
พิเศษ พิเศษรุ่นนี้ เก้าเก้าเก้าองค์เดียว
แต่มีเจ้าภาพที่ทำศาลา กระท่อมไฟหลวงปู่กระท่อมกสิณไฟหลวงปู่ มีคนหนึ่งนะที่เอ็ดจำชื่อที่อยู่ไม่ได้นะครับก็เลยไม่ได้ส่งไปให้นะครับยังไงก็ติดต่อมาด้วยเด้อถ้าใครที่ยังไม่ได้เหรียญเนาะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เหรียญขุนแผนก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็ส่งมาได้เดี๋ยวจะส่งให้ทีหลังก็ได้เพราะว่าบางทีเนาะนานไปก็ไม่ได้จดที่อยู่ไว้เนาะ บางทีก็ลืมนะครับหาที่อยู่ไม่เจอขออภัยด้วยนะครับหาเบอร์โทรไม่เจอ ก็ติดต่อได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ ยินดีส่งไปให้เนาะ เขียนแล้วทุกคนเขียนแล้วนะครับรหัส ไฟก็ลุกไหม้เลยโอ้
เหรียญ เปิดโชค รหัส
รหัสขุนแผน รหัสขุนแผนหลวงปู่สวงนะครับทุกคน
ห้าแปดสามหรือห้าแปดแปด
ห้าแปดสามหรือห้า
โอ้ เออใช่เนาะห้าแปดแปดกับห้าสามสาม
ห้า ครับได้เลยครับห้าแปดแปดกับห้าแปดแปดก็ได้ห้าแปด
ครับ
แปดสามนี่ครับทุกคนประมาณนี้นะครับกระสินไฟหลวงปู่ เอาสารลงเดินมาคันนี้สิให้ให้ให้เจอไฟเดี๋ยวผมถ่ายเห็นไฟด้วยอ้าว
เห็นไหม
เห็นครับอ่านั่นแหละครับผมโอ้ ไฟก็ลุกไหม้เลยนะครับนี่กสิณไฟหลวงปู่เป็นเหรียญ เหรียญกสิณไฟและเป็นเหรียญขุนแผนหลวงปู่สวงที่สร้างศาลากสิณไฟ และเหรียญที่จะ บู
ปล่อยนี้ก็คือเอาไว้ ซื้อ
ฟืน
ฟืนก่อไฟธูปเทียนให้หลวงปู่
ไฟหลวงปู่แสดงว่าหลวงปู่
ครับ ก็ปัจจัยก็ทุกอย่างเลยค่าน้ำค่าไฟค่าธูปค่าเทียนแต่
โชว์ หลักๆ
ที่สำคัญที่สุดก็คือ ฟืนก่อไฟ
ถวายหลวงปู่
ครับ
ถ้าใคร ถ้าใครได้เรียนแล้วอยากจะบู อยากจะช่วยก็ได้นะไม่ต้องจะบูชาเรียนนะครับบางทีบางคนได้แล้วเนาะอยากจะทำก็ทำได้นะครับ
ครับ คือช่วงนั้นก็มีพี่ช่วยมาแต่ฟืนเราจุด ตลอด
ตุดตลอดนะครับ
ครับ
สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ไม่เป็นไรครับเอฟซี
ครับ
ก็เป็น
วันนั้นก็เอามา คันรถ แป๊บเดียวหมดเพราะเป็นไม้แห้ง
ครับ
ครับแต่ถ้าไม้ สดด้วยผสมกันอันนั้นได้นาน
ครับนี่เด้อนะครับไปอ่ะพี่ทัศน์สุดท้ายในฝากอะไร เอฟซี หน่อย
ครับก็ก็ดูที่ผมขึ้นอันนี้ให้ดูนิดหนึ่งพี่
ครับผมไปดูเลย
ที่ผมขึ้น ตัดฟืนก่อไฟ
อ๋อนี่บ่
ครับเพราะมันขึ้นมาเออยังไงเราก็ต้องตัดเป็นฟืนดีกว่าเพราะมัน
จนโล่งมาเลย
โยงมาโยงมาฝั่งกระท่อมก็เลยต้องขึ้นตัด อันนี้ผมตัดกลางคืนกลางวันผมไม่ตัดเพราะมีคนมา
อืม
คือถ้าพูดง่ายๆก็คือรอบตัด
ลองตัด
<laughs> ก็ตัดทำเป็นฟืนก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งหมด
อืมครับ
ครับ
ก็ถ้าใคร อยากจะช่วยนะครับอยากจะบูชาก็เบอร์โทรเดี๋ยวจะใส่ให้เล็กๆนะครับก็ดูเอาเนาะ
ครับ
อาจจะใส่นิดนึงนะครับต้องดูให้จบเผื่อเบอร์โทรไม่รู้จะซ่อนอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ
ครับ
อ่ะ
อันนี้ก็
ติดต่อมาได้อ่ะสุดท้ายก็
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเนาะให้ เอฟ ซี
ครับผม
ที่ได้ บูชาเหรียญช่วยซื้อฟืนก่อไฟให้ปู่ก็อยู่ไม่เยอะหรอกอยู่กับพี่ขุมทรัพย์พญานาคก็ติดต่อพี่ขุมทรัพย์ได้เลย ครับก็กับผมก็บางส่วน
ครับมาที่นี่ก็มาได้เลย
ก็ไม่เยอะ ครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้ก็ คือถ้าถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็ไม่
ไม่ไม่ไม่ขอ
ไม่กล้าโฆษณาไม่กล้าบอกเพราะเหรียญหลวงปู่ก็มีหลายรุ่นแต่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นกสิณไฟก็คือเรายังไงเราก็ต้องทำเฉพาะกสิณไฟ
ครับผม
ครับธูปเทียนก็กสิณไฟ แต่ธูปเทียนก็มีบางส่วนแต่มันก็ไม่พอ ก็เลยต้องการที่สุดก็คือฟืนก่อไฟ
ครับ
ทุกเดือนทุกปีก็จุดแบบนี้ตลอด
ถ้าใคร มาแล้วเดี๋ยวพี่พิทัศน์จะจุดและบอก ชื่ออธิษฐานจิตให้เดี๋ยวเอาชื่อมาให้พิทัศน์
ครับ ครับ
ถวายหลวงปู่ด้วย
ครับ
เนาะครับผม
ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ให้ความ สนใจที่ให้ความสำคัญในกสิณไฟของหลวงปู่แล้วก็ให้ความ
ดูแล ครับผม
คือให้ความสนใจที่ ก่อกองไฟให้ปู่ก็จะมีถ้าถ้าทำไมต้องจุดไฟอันนี้ผมขอบอก เอฟ ซี นิดนึงทำไมต้องจุดไฟไว้ตลอดคือกสิณไฟหลวงปู่ก็ต้องมีกองไฟกสิณไฟหลวงปู่ท่านเคยบอกไว้ว่า ก่อกองไฟไว้แบบนี้อย่าให้ขาด
ตั้งแต่หลวงปู่สวงอยู่เลย
ครับ
แล้วท่านละสังขารกี่ปีแล้วยังอยู่เลยยังไม่เคยดับ
ก็ยังอยู่ครับ
ไม่เคยดับเลย
ตอนแรกก็ลำบากหน่อย เพราะมันมีแค่
สังสี
สังกะสีแผ่นเดียว
ครับนี่ ครับตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว
ครับ ตอนแรกก็จะมีเพิงธรรมดาจุดไปจุดมามันไฟลุกมากก็ เอาออกก็เลยต้องใส่สังกะสีแต่ต่อจากนี้ก็จะมีหลังคา
ครับ
หลังคาเสร็จแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องการเฉพาะฟืนก่อไฟ ที่มาร่วม ถวายปู่ฟืนก่อไฟ การถวายฟืนก่อไฟคือหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเคราะห์เสนียดจันไรเปิดโชคลาภเปิดหน้าที่การงานการงานการเงิน ก็คือเวลาเราจุดไปปุ๊บ ไฟติดปุ๊บ ไม่สิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วก็เปิดแสงสว่างหน้าที่การงานของเรา
ครับท่านเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนหลวงปู่อยู่หลวงปู่คนที่มาหาหลวงปู่ครั้งแรกให้ทำอะไรก่อน
ไปหาฟืนก่อไฟ
ไปหาฟืนก่อไฟ
ตะรุอ๋อ
ตรอ
ครับมาหาหลวงปู่ก็อันดับแรกคือ เราก็ไหว้หลวงปู่เสร็จปุ๊บหลวงปู่ เกาะหัวให้หน่อยรดน้ำให้หน่อยหลวงปู่จะบอกว่าตะรุอ๋อไอ้ยื่งไปหาฟืนก่อไฟให้ปู่ เอามาเผาเอามาก่อไฟให้ปู่
เพราะฉะนั้นคนที่มาที่นี่อันดับแรกก็คือต้องไปหาฟืน
ครับ
มาก่อไฟหลวงปู่ก่อนนะครับ
ครับหรือถ้าหาไม่ได้ก็จะผมก็จะเตรียมไว้ตรงนี้
ครับ
เล็กๆที่ผมตัดกิ่งนี้แหละท่อนขนาดนี้ก็ ร่วมบริจาคสิบยี่สิบ
เพื่อไว้นะครับ
เพราะมันไม่พอครับไม่พอเที่ยวหนึ่งเขาก็เอาประมาณ
ครับ
มันแล้วแต่เขาค้นมา
ครับเป็นการบูชาช่วยกันนะครับเนาะ
อ่า ครับ
ถ้าใครมาก็อยากจะเอาฟืนถวายหลวงปู่ก็ บริจาคไปสิบยี่สิบบาทก็ว่ากันไปนะครับเป็นการบูชาฟืนและถวายหลวงปู่แล้วก็อธิษฐานจิตเอา
ครับ คือฟืนก่อไฟนี้ถ้าเราเอาบูชาปุ๊บเราก็วางไว้ข้างหน้าเลย ผมก็จะใส่ให้ ครับเราอธิษฐานไว้เลยบอกว่าหลวงปู่ลูกหลานวันนี้มาจากชื่อ มาถวายฟืนก่อไฟให้ปู่ขอให้ โรคภัยไข้เจ็บสิ่งไม่ดีไม่ร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่กับตัว ก็ขอให้ออกไปกับกองไฟให้หมด เหลือแต่สิ่งดีๆเวลาไฟติดก็ขอให้ลูกหลานทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองการงานการเงินเปิดโชคลาภเปิดก็คือเปิดแสงสว่างที่ ไฟมันติด
ครับ
ครับ
อย่างที่เห็นพี่ทัศน์ไปดูไฟกำลังติดเลยครับอ่ะก่อนปล่อยเลขเราไปดู
ครับ
อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมดูติดอย่างแรงเลย เหมือนหลวงปู่จะเปิดแล้วนะครับ เนาะ
ครับก็คือเปิดแสงสว่างเวลาไฟติดก็จะเปิดแสงสว่าง
เปิดแสงสว่างนะครับ นี่ครับ
โชคลาภการทำมาค้าขายทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองคือทุกอย่างเลยแหละเวลาไฟ เหมือนเราอยู่บ้านเปิดไฟก็สว่างเวลาเราปิดไฟก็มืดมิด
ครับ
ครับ
คือตรงนี้เป็นดินเป็นกสิณไฟที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่รวมเป็นมวลสารของขุนแผนที่เราจะให้ เอฟ ซี บูชา อ่ะโชว์ตัวเลขอีกหนึ่งก่อนจบนะพี่ทัศน์อ่ะ
ครับเดี๋ยวผมเขียนนิดนึงพี่
อ่ะเขียนลองไว้เพื่อ เอฟ ซี มาขอดู
ครับ
นะครับทุกคนก็เป็นแนวทางเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เอฟ ซี นะครับเราก็เป็นสะพานบุญหลวงปู่นะครับที่จะ เชื่อมต่อระหว่างหลวงปู่ กับพี่ทัศน์นะครับนี่เราก็ต้อง อะไรที่จะประชาสัมพันธ์ช่วยหลวงปู่ได้เราก็จะมานะครับทุก โดยเฉพาะสายหลวงปู่สวงนะครับขอให้ทุกคนสาธุด้วยนะครับ
นี่ก็จะเป็นรหัสเหรียญ
รหัสเหรียญหลวงปู่นะครับทุกคน
ครับ ก็จะถูกกับเลขฝันสองห้าสาม
ถูกกับเลขฝันไหมนี่
ครับสามห้าสอง
โอ้ตรงถูกกันอีก
ครับ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่ว่าเลขนี้ ออกแล้วถึงบอกก็คือเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง
นะครับตรงกับเลขฝันด้วย เอิญ นะครับ โค้งสุดท้ายด้วยไหมนี่
ครับ
โค้งสุดท้ายอ่ะ
โชว์สองอย่างเลย
โชว์สองอย่าง เลขรหัสเหรียญก็คือห้าแปดสาม
แปดสาม
หรือว่าห้าแปดแปดก็ได้แปดกับสามก็เป็นตัวเดียวกันที่นี่นะครับเน้นนะครับ
ครับ ครับ เลขฝันสามห้าสอง
สามห้าสอง
ครับกลับกันแล้วก็สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า อ่าโอเคขอบคุณ
โอเค
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณพี่ทัศน์ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ขอบคุณ
อ่า
เอฟ ซี ที่ดูชมและช่วย บูรณะสถานที่และช่วยค่าฟืนค่าไฟช่วยทุกอย่างตรงนี้ผมอาศัย เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผมอ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับก็เราจะลาลำลากันไปนะครับสำหรับ ขุนแผนหลวงปู่สวงหรือขุนแผนกสิณไฟหลวงปู่นะครับ ไก่ก็ขันอีกโอ้แสดงว่าเปิดจริงๆนะครับทุกคนใครได้
เดี๋ยวมาร์กไว้ก่อนพี่เดี๋ยว
รุ่นนี้รุ่นนี้ไป
เดี๋ยวคนต้องการอันนี้จะเป็นเหรียญพิเศษ
รุ่นนี้ ครับรุ่นนี้ไปนี่ก็จะได้ ได้รุ่นนี้ไปก็ถือว่าโชคดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับเอาพิทัศน์จะมากเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษ
ครับพิเศษ
ถ้าใครจะได้รุ่นนี้ต้องโทรหาก่อนเพื่อนนะครับ
ครับพิเศษ
พิเศษถ้าใครจะได้รุ่นนี้ต้องโทรมาก่อนเพื่อน
ครับ
รุ่นอะไรพิทัศน์มีเลขห้า
ห้าแปดสาม
รุ่นห้าแปดสามนะครับถ้าใครจะได้รุ่นนี้โทรมาก่อนเพื่อนได้เลยนะครับ
ครับ รุ่นรหัสนำโชค
ใครจะเป็นคนแรกนะครับห้าแปดสามนะครับโทรมาทันนำโชคนะครับ ขุนแผนหลวงปู่สวง ครับผม